บ่จ้ะ
ตำรวมใส่หยัง
ก็ใส่ทุกอย่างล่ะจ้ะ
ใส่เบิดทุกแนวใส่ทุกอย่าง ขออนุญาตถ่ายในเด้อ
ค่ะ
เอาบ่เผ็ดเด้อแม่ค่ะ
อันสี่หาหน่วยนี่ล่ะ
พ่อบ่ลูกจำ
ได้บ่จ้ะ
ได้อยู่จ้ะ โอ้ยเห็ด เป็นไง
อ้าวเฮ็ดจานจั่งใดฮึ อิหยังอะถาดจั่งใดเห็ดผึ้ง
จานละสี่สิบจ้ะ
สี่สี่สิบหก
เสีย
บัดนี้ร้อยห้าสิบก็ได้จ้ะลดให้สิบบาท
จานละสี่สิบยังว่าอยู่ค่ะบ่สามจานร้อย
ขายจานละห้าสิบ เพิ่งสามจานร้อย ก็ผมได้บาทแต่ว่า เห็ดเพิงนี่สามจานร้อยจ้ะเห็ดขวดอันนั้นก็ร้อยเห็ดละโงกก็ร้อย
ไผก็ร้อยวะ
ของใครเอ็นจานละห้าสิบห้าจานนั่นสองร้อยจ้า
มันหายากแม่เอ้ย
เข้าใจอยู่ ตำร่วมใส่ทุกแนว ใส่ทุกอย่างครกเท่าใดแม่ค่ะ
สี่สิบบาทจ้ะ
ตำร่วมก็สิมีบักขาม หมากยอบักยม กล้วยบักนาวบักเขือคืน อืมใส่ปลาแดกนัวๆ น้ำลายไหล
เหมือนหาจานซะ
บ้านคำผกูดจ้า
มันทับพับกูด
ถ่ายคลิป
ให้เพิงฝ่ายด้วยเนาะ
เพิ่งดอกแดงๆขึ้นมาเลย เอาสี่สิบบาทจ้ะ
สี่สิบบาท
อันนี้จานละยี่สิบจ้ะเห็ดเกลือ
เอาถ้วยเอาซ้อนอยู่บ่แม่ จะได้กินบ้าง
อันนี้จานละห้าสิบจ้าหาจานสองร้อยเห็ดไข่
เอาเอาอยู่จ้าเอากินน้ำทางนี่แหละ
เห็ดขวบนี่ร้อยนึงเห็ดละโงกก็ร้อยนึงสามจาน เห็ดเผิงสองร้อยจ้า
ขอบคุณค่ะ